อาม่าถ่ายเลยนะ
ถ่ายอยู่ครับเอานะครับ เตรียมนะเตรียมนะ1 2ไป
มาดิ
เอาแล้วเว้ย
คงเข้ามาดิเข้ามาเฮ้ยกูวิ่ง
เดี๋ยวดิเล่นดิเล่นใหญ่ใหญ่เข้ามาเล่น
เฮ้ยมันมีคนนึงไม่ได้เล่นกระบอกนี่หว่า
ไปแล้วทุบแล้วหนึ่งทุบ
แล้วดิเฮ้ยอย่าห้าวอย่าห้าวถอยออกมา
ใครนะบวกกันนะใครบวกกันนะตายไปแล้ว ตายไปแล้วหนึ่งครับตายไปแล้ว
เฮ้ยถอยมานี่ถอยมานี่
ทุบทุบทุบอุ้ยใครโดนใครโดน โดนแล้วอุ้ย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 โดดโดดโดดทุบ
ล่วงล่วงล่วงมาเข้ามา
ล่วงล่วง
สวย
มาเข้ามาเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวรู้
เอามาไม่เป็นงานเลย
เดี๋ยวรู้ครับผม
ไอ้กูฆ่าแล้วได้เว้ย
ล่วงกระเป๋าลักล่วงครับกระเป๋าลักล่วง
เลยกู
ล่วงเรียบร้อยมีเดียมเหลือคนเดียวมีเดียมเหลือคนเดียว มีเดียมเหลือคนเดียวเรียบร้อยเอาไว้เอาไว้
โลกแล้ว
เอาไว้2-1ไว้
เห็นมืดว่ะ
2-1ไว้เยี่ย2-1
ไหนวะไหนวะ
ไหนวะเนี่ยหาเจอเนี่ยยิบก่อนได้ปะก่อนไหน
นี่อยู่นี่
2-1 2-1ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วทุบแล้วมันทุบแล้วมันทุบแล้วมันทุบแล้วนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย1 1 1 1 1 1 1 1 1 1เว้ย1 1ทุบ1เรียบร้อยครับมีเดียมชนะครับ มีเดียมชนะเฉยเลย
เอาเลือดไปเช็คได้ครับผมปั๊มไม่เกินครับ
ผมยังไม่ได้ปั๊มเป็นเด็ก
ผมปั๊มมันเดียวด้วย
ผมจะบอกว่าไอ้เหี้ยเขาอะไปยิง
ปั๊มไม่ทัน
ปั๊มเป็นเด็กเลย
ปั๊มไม่ทันแม่งโดนไป
ฝั่งโน้นน่ะเล่นตะหลิวด้วยอ่ะโคตรโกงอ่ะ แม่งมีเล่นตะหลิวด้วย
ผมว่าเรารีบกลับ safe เปิดเรา
เดี๋ยวยืนถ่ายรูปก่อนยืนถ่ายรูปก่อนสีสวย
เฮ้ยยิงอะไรกันน่ะเฮ้ยยิงอะไรกันเนี่ย
ผมบู๊
ตายเถอะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ยอาม่ายิงเพื่อนผมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าผมยิงกันเลยอย่ายิงผม
ใครนอนตาย
ยิงกันเลยเฮ้ยอย่า ยิงกันดิอย่ายิงตรงนี้อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่คนมานะพี่
เฮ้ยพอกลับ safe กลับ safe ก่อนไอ้เหี้ยกูยังเก็บของไม่หมดเลยฮะอยู่ไหนบ้างวะ
ไป
มัน
ตายคนแรก
แชมเปี้ยนเดอะแชมเปี้ยน
เออถูกผมตีตาย
ใครเหลือคนสุดท้ายว่าทีมเราอ่ะ
ผม
กากสัตว์เลยตายคนแรกหัวแตกตาย
ผมมองไม่เห็นนะตอนแรกผมถอด night vision ก่อน
เฮ้ยแฟนลินรถโดนยิง
ไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
อาม่า
เดี๋ยว
ปืนเดียวกันยิงกันทำไมเนี่ย
เก็บผมมาแล้ว
เฮ้ยยิงเยอะยิงเยอะตายนะเว้ย เป็นมันแรงเอาวะ
เหี้ยลูกหมดลูกหมด
โดนหัวตาย
ไม่ตายไม่ตายรถอุ้ย
มีคน
โอ้ยใครตายเถอะ
ตายซะเลย ใครบอกมีคนทำไมบอกมีคน ไหนคนอ่ะ
เฮ้ยอาม่าครับขอกระเป๋าอาลิสหน่อยครับ